สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราทำกล่องสุ่มมาจุ่มห้องสำอาง เราทำเป็นปลอมนะคะเครื่องสำอางเป็นแบบพวกกระดาษทำเองอ่ะ เขาบอกว่า แกะ ดู แกะดู <laughs> แกะดูเหรอทุกคนอาจจะไม่เห็นก็ได้นะนี่แกะดู ที่เรา อ่ะ คำว่า ดูแกะ <laughs> ดูแกะ มามามาเขาบอกว่าสีแต่งหน้าเป็นเซ็ตมันแท้อ่ะ อ๋อเขาบอกว่าสีที่คุณได้เขามาได้เขาเขียนผิด อันละสิบห้าบาท มามาลองทำแกะกันดู ไม่รู้ว่าเราจะได้อะไรนะ มา ใครที่อยากทำแบบนี้นะเดี๋ยวเราจะสอนทำ เราคลิปจบก่อน เฮ้ยจะได้อะไรอ่ะ อันแรกอุ้ยอันนี้มันลาบูบูนี่ก็ลาบูบู เฮ้ยน่ารักอันนี้นุ่มกว่า นี่ไม่ค่อยนุ่ม อันนี้มันภาพปริ้น เฮ้ยยังมีอีกเหรอ คืออะไรอ่ะ อ๋อ เข้าใจ เฮ้ยทุกคนมันมีกระจกให้ดูด้วยอ่ะดูดิกระจก มาลองดูนะ อืมเสร็จแล้ว อ่ะปิดก่อน นี่ทุกคน ยังมีอีกเหรอ อ๋อรู้แล้วทุกคน เราอ่ะจะมาทำอันนี้ให้มันมีฝาปิดกันเพราะว่าอันเนี้ยมันจะเป็นลิปสติกเนาะ มันไม่มีฝาปิด อืมพ่อเอากระดาษมา นี่ค่ะกระดาษ อืมเลือกมาหน้าหนึ่งเนาะ เดี๋ยวเราตัดกระดาษไปก่อนเลย อันนี้เราก็จะมา ฝึกทำเด็กที่อยากทำเป็นแบบพวกแบบนี้นะคะ นี่ตัดแผ่นกระดาษแบบนี้เลย นี่เหมือนกับอันนี้เดี๋ยวเราสอนทำ นี่ทำแบบนี้เลย พับลง ให้ตรงนี้ติดกันพับก่อน อ่ะน้องก็ค่อยๆแบบรูดลงทุกคนอ่ะดูนี่ อ่ะแบบนี้จับแบบนี้ไว้นะ นี่ รูดลง แบบนี้แล้วก็หนีแบบนี้เลย ได้แบบนี้แล้ว แต่เราจะสอนแบบมันไม่ใช่เครื่องสำอางนะคะ เราอ่ะก็จะเอาเป็นอันนี้เวลาบูบูของเราเอง แต่น้องเอาใส่ไม่ได้ ไม่เป็นไร อุ้ยเราเพิ่งไปเห็นมือแล้ว ที่เก็บ เครื่องสำอางเรา นี่นะก็จะเป็นแบบนี้เลย เอาของเข้าไป ปิด ปิด อยู่ตรงนี้ แต่น้องมันติดแบบนี้ด้วย เราก็เลยมาทำอันนี้ให้น้องหน่อย แล้วก็จะหยิบมาปุ๊บ
เขาจึงทำตนเองแบบนี้เหมือนเป็นโจรซ่อนในรัง
นี่ค่ะทุกคนหยิบมาทำ ปิดของน้องแบบนี้เลยปิดไว้แบบนี้ อันนี้ก็จะได้แบบนี้เลย
แค่ขอส่วนแบ่งที่เป็นธรรม
อันนี้ก็จะต้อง นี้ออกไป นี่ ทุกคนอาจมองไม่เห็นนะคะ นี่ทุกคนของเรา
ข้าเป็นตัวแทนชาวเมืองทะเลสาบขอให้ท่านทำตามข้อที่ตกลงไว้ แบ่งสมบัติให้กับพวกเขาเพื่อไปสร้างชีวิตใหม่
ติดซะหน่อยแล้วกัน
กองทัพเอลฟ์จะจู่โจมท่านหากว่าเราไม่ตกลงกันในวันนี้
คำขู่ของเจ้าเปลี่ยนใจข้าไม่ได้
สติท่านหายไปไหน มันได้บอก
เป็นแบบนี้เลย
ควรได้แบ่ง
น้องก็อยากจะเป็นแบบนี้
พวกข้าให้ความช่วยเหลือท่าน แต่ท่านกลับตอบแทน
หรือว่าเอาเป็นแบบไว้แบบนี้ทาลิปดีไหม ไม่เอาดีกว่า แบบลิปไว้ทาปากแบบนี้ดี
เรามีทางเลือกไปแลกเอาสมบัติไปแลกกับอาหารนี่นะ เอาอิสรภาพของเราไปแลกกับอนาคต ทางเลือกแรกมีอย่างไม่พอ
ได้แล้วนะนิดนึง
บอกข้าสิ ว่าท่านผู้ข้าปลดฟ้อง ทำไมข้าถึงทำตามข้อ
นี่
เพราะท่านให้คำสัญญ กับข้าไว้ มันไม่มีความหมายเลยนะ
อืมติดแล้ว มาถอนมาทำที่ใส่ สอน ทำที่ใส่แล้วก็จะต้อง
ไปนะ
เอาของที่เราจะใส่ออกมาก่อน
หมดตัวตีไป
พวกนี้เราจะใส่ อืมใส่ ก็เลือกถุงเล็ก อืมเอานี่ออกไปก่อน อืม อืม
รบกับเขาไม่ได้
เรื่องนี้ไม่เกี่ยวกับ
พ่อว่าท่านจะสังเกตว่ามีพวกของข้าเอลอยู่ข้างนอกนั่นและชาวประมงที่กระโดดแข่งอีกหลายร้อย ยังต้องเรือต่อมีอาหารเยอะ
อืม
อีกไม่นาน
แปลว่าอะไร
มันแปลว่าในแบบนี้ ยังเป็นผู้ฝึกแคระไร้น้ำยา เรายึดเยนบอลได้แล้ว ตอนนี้ เราจะปกป้อง เขาไม่ยอมแบ่งอะไรเลย น่าเวทนา
แต่เจ้าก็ยัง ข้าไม่เข้าใจ ทำไม ทำไมเขาถึงอยากจะ
เราประโยชน์จะถูกคนพวก พวกเขาผู้เป็นภาษา จู่ๆคน เข้ากับเราไหม
นี่แบบนี้ได้แบบนี้นะ อันนี้มันที่ใส่ ไม่ใส่อะไรใส่พวกแบบเนี้ยไว้ปัดแก้ม มามาลองทำ สี ทำนะคะ ไม่อยากซื้อสอนทำ อืม ไม่น่าทำไมคือ อ๋อเอาดินสอดีกว่า เปลี่ยนใจได้
แต่เป็น
แป๊บนึงนะคะ แค่กลับมาแล้ว อยู่ไหนกันนะ นี่แก้วที่สองมา อืม อืม แบบนี้ เริ่มให้แบบนี้เลย ไม่เอา งั้นก็จะเอาอันนี้ใหญ่ๆ อืม คุณพ่อไม่ใช่ อืม ไป อืม อืม อันนี้เราจะใช้เป็นชื่อเจ้านางนะเจ้านาง
หนีไปอาบน้ำ
มาคอมดีกว่า เออ เงียบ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  เงียบ
ลูกดีลูกดีไปอาบน้ำครับ
เงียบ อย่ามาตัว
เอาน้องเยลลี่ไปด้วย
เหนื่อยแล้ว อยู่ไหนนะ นี่จะเป็นอันเล็ก ใช่ค่ะ เล็กขนาดไหนไปดู เป็นเจ้าเป็นเจ้าเจ้า
เลยพาส่งห้องน้ำเนี่ย ห้องน้ำเต็มนะ เดินเข้าไปเดินเข้าไปนะ
นี่ ได้แล้ว อืมเป็นแบบนี้เลยระบายสีไป
ข้าวไข่เจียวเท่าไหร่
หืม
กี่ฟอง หืม ฮะ เป็นอะไรนะ ไม่ยังไม่มาเลย
เฮ้ย เออน้องงัวแล้วไม่เป็นไรไหนหนวด อืม อืม มาดีเลย ได้แล้ว เสร็จแล้ว อืม เอาใส่กัน เอาแค่นี้แล้วกัน
ข้าวข้าวเส้นเยอะ อาหารหมีตักผม เราช้า
อืมแล้ว ไหนนะ เดี๋ยวแล้วเดี๋ยวแล้ว ค่ะ
อ่าสั่งสั่งมุมด้วย
ของแรก ของแม่
สนับสนุนโดยเพื่อความมั่นใจใช้เลขทะเบียนและฉลากภาษาไทยก่อนซื้อเพศฉลาก
แปรงฟันยัง
อืมได้หลายอย่างเลยค่ะทุกคน
แปรงฟันยัง
นี่ก็จะเป็นที่ใส่
ศัตรูของเรา เป็นอาณาจักรเก่าแก่
จุ่มอะไรอ่ะ
ม็อบนี้ครั้งหนึ่งเคยเป็นปราการ
กล่อง จุ่ม
มันเกิดการเกี่ยวกับเราทั้งปวง
อืมกล่องจุ่ม
ขึ้นมาเพื่อทำสงคราม เรามุสลิมเกาหลี มันเป็นที่ที่มีอาถรรพ์
เครื่องเครื่องอะไรดีเขาให้เติมเดี๋ยวค่อยไปเติม
พ่อข้าไม่พูดถึงเรื่อง ไม่มีลูก ไม่มีความทรงจำ
อืมได้แล้ว อืม อืม เราก็ต้องนำพวกนี้ใส่มาก่อน เอานี้ไป
เจ้านั่นแหละเราไม่รับคนจรจัดขอทานและคนรับเร่เข้าพวกเจ้าเราหายจากแล้วไปเลยไป ขึ้นมา
ใจเป็นหัวหน้าที่นี่
ไปเขา
ไม่ต้องเอาข้าความขัดแย้งกับคุณชายไม่ห่วงสงครามกำลังจะมาและการจบของโดยกูว่างเปล่าแล้ว ทุกคนมีอันตรายทุกชีวิต
นี่ท่านพูดอะไร ไม่รู้จักเขาหรอกเลยสินะ พวกเขาเหมือนสายฟ้าในฤดูหนาวกลางลมแรงโหมกระหน่ำจากแดน สร้างความตระหนกทั่ว แต่ พายุก็เป็นเพียงแค่พายุ
คราวนี้ไม่ไป กองทัพกำลังเคลื่อนมา
นี่ค่ะ
เราที่ถูกส่งทำสงคราม
ทำดูหน้าตามันเหมือน
ศัตรูเหล่านั้นกำลังเคลื่อน
ทำไมเขาเผยตัวก่อนเวลา
พวกเราบังคับเขา เราต้อง
ยิ้มแย้มแจ่มใสซะหน่อย
ที่ที่มาหวนคืนบ้านเกิด คนแคลงไม่ควรที่จะไปที่เทได้พอที่ราชาชนเมืองมาขับพวกเขา เจ้านายมันต้องการหักล้างตัวขุนเขา ไม่ใช่เพื่อทรัพย์สมบัติลึกลับแต่ที่พัดของโลกมันเป็นจุดยุทธศาสตร์อย่างดี นี่คือด่านประตูที่จะเข้ายึดอาณาจักรของแองวาทางเหนือ หากอาณาจักรชั่วช้าทำได้ขึ้นอีกครั้ง ริเวเนลลอเร ใช่ แม้แต่กอนดอร์ก็จะล่มสลาย
กองทัพกองที่ท่านพูดถึงบริทาเนีย อยู่ที่ไหน
กล่องจุ่มเครียด เดี๋ยวค่อยทำ อี พี ต่อไปนะคะ บ๊ายบาย